ดวงมาลาค่ะ
เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์มากๆ
อ่านคอมเมนต์อยู่กับเลขหัว
ลูกขา
ครับผม
อันนี้ก็ลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยแม่คือตื่นเต้น
แม่สั่นตั้งแต่ตั้งแต่มานั่งถ่าแล้ว
เออ
จะอ่าทางนี้ก็อ่านคอมเมนต์อยู่ทางบ้านเขาบอกว่า
ใช่ไหม
ปาดเพียงข่อยหากินชุ่มมือให้ว่าสั้น
แม่นบ่
เมามากเป็นสาวกับร้องเพลงแม่นี่แหละพะนาพะนา
ใหญ่มากไหนกินย้อนเพลงแม่
นี่นี่นี่กับว่าแมนได้นี่
ครับผม
เพลงอะไรนะที่หนูชอบ
รอยยิ้มจิ้มปน
ยิ้มงามแท้น้องขอยิ้มก็ปนแน่อายใช่ไหมเกิดทันเหรอลูก
เกิดทันค่ะ
เออ
เกิดก่อน
ได้รอยยิ้มอายบายเขากินเศร้ากินแล
ร้องทุกวันมากเวลาเขาคิดถึงแฟนเก่าเขาจะร้องเพลงนี้
อ๋อ อุ๊ย
วันนี้ขอยินดีต้อนรับนะครับผมคุณแม่ดอกรักดวงมาลาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเข้าสู่คอนเสิร์ตโตเกียวในฤดูกาลต่อไปที่จะถึงนี้
แม่นจังไหนกะ
หลายๆคนก็ถ้วยไปหาผู้นั้นผู้นี้
ถ้วยหลายหลายแม่แม่นางอ่านอยู่แต่บ่กล้าอันบ่กล้าเม่นหรอกแม่ย่านเพิ่นฮู้เพราะว่าอันลูกบิ๊กว่าแม่เก็บเป็นความลับเด้อพะนะ
หวาย
มือเปิดตัวทีเดียวว่าซั่น
วันนี้คุณแม่อยากพูดอะไรกับทางผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องถามก่อนว่าทำไมบอสบิ๊กถึงถึงอยากได้บอสบิ๊กเคยเคยบอกว่าอยากได้แม่ตะโปอยากได้
แม่พญา
แม่ แม่พญาสักคนมาอยู่วงโตเกียวได้ไหมทำไม
ถ้าบางคนอาจจะไม่เข้าใจถ้าเกิดผู้ชมทางบ้านที่เป็น เอฟ ซี ทางภาคเหนือหรือภาคใต้ภาคกลางแม่พญาอาจจะไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเรียกว่าผู้หญิงที่ขับร้องแล้วทรงคุณภาพทรง
ทรงพลัง
ทรงพลังคือคือแบบว่าตอนนี้มันมันหายากมากๆในการที่แบบว่านะครับผมจะหาผู้หญิงหนึ่งท่านที่มีทั้งผลงานเพลงมีทั้งทรงพลังที่ขับร้องมาแล้วคนร้องตามได้มันหาแทบไม่ได้เลยเราก็เลยมานั่งทำกันว่าเออเราจะเลือกใครดีเราจะไปหาใครดีที่มาประดับวงให้เป็นระดับครูบาอาจารย์ที่แบบดูแล้วโอเคมั่นใจในการไปดูคอนเสิร์ตโตเกียว
อืม
อย่างที่บอกว่าคอนเสิร์ตโตเกียวเราก็มีรูปแบบวาไรตี้สตริงอินดี้หมอลำมีทุกอย่างแต่เราไม่ใช่หมอลำจ๋าเนาะย้ำว่าเราไม่ใช่วงหมอลำนะครับผมเราเป็นวงคอนเสิร์ตที่มีทุกรูปแบบ
อืม
ก็ก็เลยแบบว่านึกถึงคุณแม่แต่พี่เดี่ยวว่าเฮ้ยใจเย็นก่อนนะเรานะเรามานั่งคุยกันก่อนเพิ่งสามวันสี่วันอาทิตย์หนึ่งก่อนนะค่อยตัดสินใจจนนั่งคิดนอนคิดนอนคิดนั่งคิดก็เลยโทรหาคุณแม่ติ้งละไลน์ไปก่อนเราบอตัวมันเดือกแล้วเราบอตัวเราบอตัว
ค่ะ เออ เรานอน เรานอนแล้ว
เรานอนแล้วบายตื่นมาอีกมือไม่ปึ้มมีอะไรลูกมาสั่นประมาณสิโทรกลับหาแม่เลยก็เลยได้คุยกันกับคุณแม่
ค่ะบังเอิญอ่าความรู้สึกของแม่นี่
ครับ
ก็อยากโทรหา